ตึงไว้แล้วแต่งร่องน้ำเลยพี่ตึงไว้แล้วแต่งร่องน้ำเลย ตึงไว้ก่อนนะครับตึงไว้ก่อนจะดูเรือไหลไม่ไหลนะครับ ตึงไว้ทั้งสองลำก่อนนะครับตึงไว้ก่อนอย่าไหลนะครับอย่าไหล ตึงไว้ทั้งสองลำแล้วอย่าไหลนะครับ หนุ่มรองเราขอลงมีอีกนิดนึงครับไม่ยกไว้ ขอบคุณพันท้ายนรสิงห์ทั้งสองลำนะครับตึงไว้เลยตึงไว้เลย ถ้าพร้อมแล้วไม่พายลงนะครับถ้าพร้อมแล้วไม่พายลง ระวัง
โอ้ยตกใจเบิด
ไปไป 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 ไปเจ้าจุ้ง สวัสดีครับวันนี้น้องอาจจะพามาเบิ่งบุญแข่งเรือกันนะครับ
สวัสดีครับ
เรืออยู่นะครับ
บ่ฮ้อนแดดบ่
แดดครับ
ฮ้อนแดดบ่ ใส่
ครับ
คนหลายอยู่หวะ
หลาครับ
เออไปไป
เรียกก็หลาครับ
เรือก็หลายครับฮ้อนแดดก็ฮ้อนบ่
ครับ
ไปไปพายเพิ่นยางไปเบิ่งดู ไป ไป
นู่น เรืออยู่นี่ครับ
อันนี้เป็นเรือกลางเด้อค่ะมื้อนี้มื้อนี้มื้อสุดท้ายคือแข่งเรือกลางมื้อวานนี่แข่งเรือใหญ่แล้วเรือใหญ่ห้าสิบห้าไหน
เรือนู่นด้วย
เออน่ะกำลังมา
อนุวัฒน์ยังไม่พร้อมเอ้ายังไม่พร้อมทั้งสองลำครับยังไม่นิ่ง โอ้ยจ้า รอดูทางนั้นออกมาทางนี้บอกว่าหัวลูกแหวกน้ำแตกกระเด็นกระจายผุดตรบกับสายน้ำมาทีเดียวบอกว่ามาดูว่าตรงที่นั่งละมังร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเจอของแข็งของใหญ่ในน้ำหนุ่ม จะทันหรือไม่ทันอนุวัฒน์ฟ้าบ้างจะทันหรือไม่ทันอย่างไรกันขึ้นมาอยู่นอนแล้วขอนอน ดูดูบอกว่าหนุ่มนอนละขอหนุ่มนอนละขอทศกัณฐ์ซีเซนเตอร์เริ่มจะผายแรงเริ่มจะกดแรงจะกดแรงจะแสงหนีจะกดแรงจะแสงหนีจะหนีรอดปลอดภัยได้ไหมหนีได้ปลอดภัยได้หรือไม่เทพมาไล่ทองเทพมาไล่ทองอนุวัฒน์ฟาร์มเริ่มไล่บอลไล่บอลจะแสงหนีดูว่าอนุวัฒน์ฟาร์มไว้อนุวัฒน์ฟาร์มดูฟาร์มจะแตกแน่นอนฟาร์มจะแตกแน่นอนแน่นอนในวันนี้แน่นอนในวันนี้รอแล้วอนุวัฒน์ฟาร์มก็พยายามจะไล่บอกว่ายังไม่หมดว่ายังพอมียังไม่ยังไม่ย่อไม่ท้อไม่แท้ยังพอแม่ให้มาพยายามจะอัดขึ้นไปเต็มที่จะอัดขึ้นไปจะทันหรือไม่ทันดูลักษณะนี้ไม่น่าจะทันแล้วเว้ยจะให้กำลังใจอนุวัฒน์ฟาร์มไล่บีไล่ขยี้หนุ่มนรขอทศกัณฐ์ตีเซนเตอร์หายหนีแล้วเว้ย หนี
ทีมเรือนรขอทศกัณฐ์ซีเซนเตอร์ ร่องน้ำที่สองนะครับเรือที่ชนะได้แก่ทีมเรือ หนุ่มนรขอทศกัณฐ์ซีเซนเตอร์ครับ
ไปที่จุดปล่อยสาวสวยปิยนุชนี้เดินทางมาไกล
ฮ้อนแดดเด้
โอ้หลังวัดนี้ ชิดหนัก
ฮ้อนแดดฮ้อนแดด
ป้าป้าทำไมถึงมาได้อะ
ออกมา
ฮ้อนแดดฮ้อนแดด
ล่องน้ำแดงนั้นอยู่ฝั่งประเทศไทยก็โก หลังวัด
โอ้คน
ล่องน้ำน้ำเงินนั้นสาวสวยปิยนุช
คนกะหลายอยู่ เออ ตะโกตัวน่ะ
นี่ไงตะโกนอ่ะ
เออ
มาถึง
สินค้านะครับก็นะครับยินดีต้อนรับอีกทีหนึ่งนะครับนำโดยท่านนายกพิรมยนต์พันธ์ท่านรองบรรพตโสภาพิษท่านรองไผ่หินกุลพรมนะครับท่านเลขาสุพลนุตราท่านที่ปรึกษาอภิวัฒน์โรจน์จิรวัฒน์นะครับรวมถึงพ่อเมืองปากท่านะครับท่านทวีชินรงค์นะครับนาย
เออ ระวังระวังลมระวังลม เบิ่งใกล้ๆนี่นะ อู้ ไปไป
ดูเนี่ยมัน
นะครับถ้วยรางวัลร้านไทยสวัสดิ์ร้านจำหน่ายแก๊สหุงต้ม
เอองานก็ดู
เออ
และเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิด
อันเรือกลางจักฝีไฟ
ห้างทองจุฑามาศ
สามสิบ
สามสิบ
เยาวราชจำหน่ายทองดีทอง
เรือใหญ่ห้าสิบห้าเนาะ
ครับ
คุณภาพจากเยาวราช
ตัวนี้เรือกลาง
เจ๊
ออมสิน
สามสิบปี
เจ๊ใจปั๊มบ่
สาขาปากท่า
ฝีไฟ
ปีนานี่เอาพวกนี้มานั่งเห็นบ่ที่เอ็นเตอร์ร่วมกับตัวกันเขาเอาประตูมานั่งเนี่ย
สถานตรวจสภาพเอกชนนะครับสยามปากท่า รับต่อพรบตรวจสภาพรถยนต์ทุกยี่ห้อทุกชนิดทุกประเภท
โอ้บ่ เขาเจ้าเรือระดับแล้วเนาะ
เอาเหือกันเหือแต่บ้านเฮาเหือเฮาก็มีเนาะเหือเฮาก็ดีคือเราแหละ
นะครับต้องสถานตรวจสภาพรถยนต์เอกชนสยามปากท่า
เออเออ
เพียงแต่ว่าเฮาบ่มีอย่างจ้างเขา
โรงแรมแม่โขงริเวอร์รีสอร์ทบริการห้องพักที่พักประทับใจ
<laughs> แม่นอยู่
แต่น้ำเงียบ
สิ่งดำของไพ่ดี
รับซื้อไม้ยางพาราในราคาสูงจำหน่ายที่เลื่อย
นักกีฬาก็ซ้อมตลอดเนาะ ลงแข่งตลอด
เที่ยวจะมานี่ต่อไปนี่กลัวนี่
ขายไม้สักนะครับ
อ่า
เบอร์โทรศัพท์ศูนย์เก้าแปด
พ่อ
สาวสวย
ง่ายสาวจอยปิยนุชบ่อ๋อ
สี่ห้าหก สามเจ็ดเจ็ดแปด
เออสาวสวยสาวสวยเห็นเขาบอกอยู่
ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์สองศูนย์เก้าสองสามหนึ่ง
เขาพ่อกันจังเทื่อแบบว่าแบบว่าเวลาพายพายพายคนละจักรอบ
ขอบคุณไปยังหอจกรจิตทัศน์
เที่ยวเดียวครับผม
อัน
บริการทรบปากท่า
บ่เคยพอจักเทื่อ
เที่ยวเดียว
นึกถึงสินค้า
เที่ยวเดียวเที่ยวเดียวคือจบเลย
อ่าแข่ง ครับผมแข่ง
ครับ และเที่ยวนี้จบก็คือจบเลยนี่
เออเที่ยวนี้จบก็คือจบ
เออคันสนาคือต่ออยู่ต่อ
ถ้าได้ถ้าได้
โรงน้ำดื่มสะอาดเสมอ
ถ้าชนะก็ได้อยู่ต่อ
แม่นครับ
อยู่ต่อ
นึกถึงน้ำดื่มที่ถูกหลักอนามัย
เพราะว่าสายละสามลำนะ
สายละสามลำ
ใสสะอาดต้องโรงน้ำดื่มสะอาด
กดป่าเขาก็ได้กลับมาจาก
ฮะ
เสมอ
แต่ว่า
กดป่าเขาก็มา
สิบสองลำก็หลายอยู่เนาะ
เดี๋ยวถือหลายวะ
นะครับจำหน่าย
โอ้ยเต็ม
แม่นบ่
ทอง
มันก็หลายกันทุกปีอยู่
เออหลายกว่าทุกปีอยู่สิบสาม
คุณภาพ จากเยาวราช
ไม่หลงคนทาง
ลำก็ได้
นะครับทองดู
โคกเราอะ
อันนี้ก็คือบุญแข่งเรือ
พุทธา
หน้า
ปากคาด
นึกถึงเมนู
ตรงไหน
จังหวัดบึงกาฬนะคะ
อาหารสิงโตนะครับของเสมอต้อง
จากเลยเด้อโอ้ยน้ำวงไปแล้ว
ได้น้ำเพียงเอว
ช่วงตอนนี้ก็คือว่ามันแดดร้อนแห้งก็เลยต้องหาลุก
การถึงปลาไม่เอาเรื่อง ที่พักอยู่ที่สามแยกทางเข้าช่วย
เด้ สองมือเนาะ
อัน
กันเหลือน้อย
แต่ขนาดโฮมมาแข่งเขาเจ้าก็ยังลุบเนาะ
ไปดอน
แม่น
เงยไทยบ้านแท้ๆมีโกลำเดียวนะ
ว่าแต่ เออ
ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งไปยังท่านสจเปียกนพดล
นอกจากเป็นเรือทั้งพามาแม่นบ่
นี่แต่นี่
ศรีวิสุทธิ์
เงยแถวนี้ก็
เล่า
ขอบคุณไปยังท่านส
มีแต่ว่าฝีพายเขาจ้าง
ห้วยกี้เขา
จโต้
มามั้ย
เจ้าลงมา
พิธีรศรีขอบคุณไปยังท่านสจตาขวัญใจจอมพันธ์
เออ กูละ
ขอบคุณไปยังร้านมิสเตอร์เฮาส์
กำลังสิปล่อยแล้วตัวน่ะ
ครับ
ร้านอาหารสไตล์อิตาลี
กำลังสิปล่อยแล้วตัวน่ะนะ
วันเลยหาสิบห้า
มิสเตอร์เฮาส์รีสอร์ทแอนด์
เดี๋ยวถ้าเราเบิ่งนำกันเนาะว่า
โกอยู่
รีสอร์ท
เรือโกลังวัดเพิ่นสิได้
ร่องหนึ่งตลอดมัดมือ
ผมผู้บริหารงานโดย
อยู่ต่อได้
ร่องบริเวณเนี่ย
ได้เข้ารอบต่อไปบ่
จอโตต้าที่โรงและของพัน
หนึ่งในร่องแดงนี่วะ
เออ
นะครับสอการยางสาขาปากท่านึกถึง
โกหลังวัด
นี่ละ
เมนูปลานะครับปรีดาปลาสดปลาแซ่บปลาโนต้องปรีดาปลาจุ่ม
ถ้าจะออกไปจับหลากไอ้กันเนี่ย ถามหาจะลองให้ดีไปจับได้จะลองเลย
ครัวสุดเขตริมโขง
เอาว่าแม่นเขาเจ้าพายสองร่อง
ฟู้ดฟอร์ยูรีสอร์ทนะครับห้องพักดีมีมาตรฐาน
เขาเจ้าให้พายร่องเดียวจบเลยบ่
ครับผม
ระดับ วี ไอพีต้องฟู้ดฟอร์ยู
มันหลายเนาะ เรือหลายลำ
บักมังกรนะครับบริหารงานโดย
ปกตินะคะถ้าเรือหน่อยๆลำนี้เขาเจ้าให้
คุณยาย
ร่องน้ำมันก็ได้เปรียบพร้อมร่องร่อง
พายหนึ่งสองแมน
เก๋ดอกไม้สดนะครับ
ทางมันได้มัน
มันแรง
ร้านปลาเผาน้องอ้ำ
มันไหล
มันเนี่ยจับตึกสองร่องร่องไหนมัด
ร้านอาหารอีสานถิ่นสี
เดี๋ยวสนาม
แม่นบ่
เฮ้ยผู้คนจับ
ครัวซออ้อยนะครับส่งบริการจุดศักดิ์สิทธิ์
เจ้าว่าไปจับ บ่หมานบ่หมานมื้อนี้
เก๋ดอกไม้สดอีกครั้งหนึ่งขอบคุณครับ
โกหลังวัดกำลังสิปล่อยแล้วเด้อ
ของแท้ครับไม่เหมือนตาจุกครับพูดยังไงก็ยังไม่มา
มื้อนี้เรือเฮาสิเป็นจั่งใดโกหลังวัดสิได้เข้ารอบต่อไปบ่
แต่มาเจอครับเรือของ สาวสวยปิยนุชสาวสวยผมหยิกจากบ้านดอนจิกอำเภอมงคลามาในนามสาว
มาเชียร์โกหลังวัดเด้ ปล่อยมาแล้วปล่อยมาแล้ว
มาดูเที่ยวเรือของส สาวสวยปิยนุชสาวสวยผมยิงจากบ้านเดินเยียกอยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินร่องน้ำสีน้ำเงินอยู่ด้วยขณะนี้มาเจอกับโกรางวัลกาแฟอร่อยไว้กาแฟอร่อยฝีไผ่นำเข้าฝีไผ่นำเข้าจากจากอำเภอโซพิสัยในน้ำเดิมทีบอกว่าเป็นพรพรของพ่อหลวงพ่อแสนจากโซพิสัยมานั่งโกรางวัลในวันนี้บอกว่ามานั่งยังไม่มีคะแนนดูว่าโกรางวัลเสียกล้วยเสียกล้วยในไถในไถในไถกำลังจะจะแสงจะแสงได้ไหมไหนในไถของโกรางวัลโกรางวัลบอกว่าเอากาแฟอะไรไล่บนไล่ไปสาวสวยปิยนุชกำลังจะหนีอยู่จะหนีรอดปลอดภัยไม่ว่าแล้วกระดกกาแฟกระดกกาแฟจากโกหลังวัดเข้าไปอีกสองแก้วสองแก้วจะไล่ทันหรือไม่ทันไล่ทันหรือไม่ทันโกหลังวัดยังแล่นกันขึ้นมาอยู่จะหนีไปไหนสาวสวยปิยนุชจะหนีไปไหนยังแล่นกันขึ้นมาอยู่โกหลังวัดไล่บอลไล่ปีไล่เกกันขึ้นมาอยู่ไล่ยังไงยังเหลืออีกยาวไปยังแล่นกันขึ้นมาอยู่โกหลังวัด
โอ้ยข้างนอกคุณก็เฮืองแท้ พูดน่ะ โอ้ย พูดน่ะพูดน่ะ สองแก้วสิทันบ่ดอ เออ โอ้
กัดได้กัดได้กัดได้ได้หรือไม่ได้
ย
หรือไม่ได้ตกที่นั่งลำบากเพราะว่าถ้าแพ้เท่านี้มีโอกาสตกรอบกลับบ้านทันทีเจอกันใหม่ในปีหน้าโกรางวัล
เอาเอาเอาทันทันทันเอาทันทันทันเอาเอาขึ้นด้วย เอกเอกขึ้นเอาเอาเอาขึ้นขึ้นไปเห็นบ่ไปนั่นไปนั่น
ไม่เป็นไรสาวสวยปิยนุชยังหนีอยู่หนียังลอยหน้าลอยตายกันตายกันขึ้นมาอยู่โกรางวัลกระชากมาเกือบก่อนได้ก่อนได้จะแซงได้หรือไม่ได้
ปล่อยนะ
ไม่ได้อีกประมาณหนึ่งร้อยเมตรสุดท้ายหนึ่งร้อยเมตรสุดท้ายท่านี้ชิงนี้สาวสวยปิยนุชเล่นแล้วก็
ไม่ได้ซ้อมจากอาทิตย์หนึงใส่กันได้การได้เนี่ย เออ
วางพายไหลเข้าเส้นชัย
ชุดนี้ ไม่ได้ซ้อมใส่กันวะอันนี้ซ้อมไฟซ้อมมันอยู่
เนาะ
มันหาก็สิไพ่เข้ากันเนาะ <laughs> สองงานเนี่ยนะฮะก็ไพ่สองงาน
เอาทีมเฮามีแต่ไทยบ้าน
ฝ่าย ทางตำบลวัด
แม่
ไทยบ้านยังว่า
หลวงท่านนายกประจักษ์
เออไทยบ้านเนาะไทยบ้าน
เอาไปไว้นี่ตะโก
ฮะ
นะครับท่านนายกประจักษ์อภัย
เอาบ่เอาบ่เอาบ่
เอาหน้า
พักษ์ ครับนายกอบต
ปีหน้าปีหน้าเอาไหม
วัดหลวง
ไม่แล้วเนาะ
ก็ขอประชาสัมพันธ์ สมัครรับเรือเรืออีกอยู่
โอ้ก็โอเคอยู่
มาดูเขาก็มีมาแล้วแต่ว่าเขามาแพ้อันมันนี่
สามลำครับเชิญครับ วันที่ห้านะครับวันที่ห้า
ตอนนั้นมันได้ซ้อมหลาย
ผลออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับคู่ที่เจ็ดในรายการนะครับกำลังลอยลำจับทุ่นกันอยู่นะครับ
นี่ก็
อันนี้ค่ะ
ร่องน้ำที่
ตกแล้วเนี่ย
มาเบิ่งเรียบร้อยแล้วก็คือว่าบ่ได้เข้ารอบบ่ได้เฮาเข้ารอบที่เท่าไหร่เทื่อแรกเทื่อที่สองบ่
หนึ่งก็คือจาก นารายณ์ ร่องน้ำที่สอง นะครับไกรทอง
เออ เทื่อที่สองแต่ว่ารอบนี้ก็
นะครับ
มาไล่ท่องนี่ล่องล่องแซม
คือว่าบ่ผ่านแล้ว
ร่องน้ำที่หนึ่งก็คือธงสีแดง
สวยประหลาดท่านกับตกด้วยกัน
แม่นบ่
ร่องน้ำที่สองก็คือ
ครับ
โอ
ธง้สีน้ำเงิน
เอวรุ่นไก่ท่อง
กูรู้กูรู้เว้ามาแล้วเนาะเรียบร้อยแล้วเนาะ
จากนารายณ์อยู่ร่องน้ำแดง
ขอบคุณนะคะเดี๋ยวมื้อนี้ก็คือบุญแข่งเรือล่ะพาทุก
ไกรทองอยู่ร่องน้ำ
ล่องแซมหมู่บ้านนี่เป็นไดนี่
คนมาเบิ่งบุญแข่งเรือ ผู้ใดเขามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจสำหรับช่องน้องใหม่นกเขาพาเพลินเนาะค่ะขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งบุญประเพณีบุญแข่งเรือนำกันมื้อนี้ก็ขอ จบ อ่าคลิปสำหรับ อ่าคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้เนาะค่ะขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ
ไปหาเรือ